ณ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบห้า เวลา ห้านาฬิกาสามสิบเก้า นาที ในประเทศไทย อ้างอิงจากเวลาปัจจุบันที่ระบุ หากพิจารณาถึงสถานการณ์การย้ายทีมของ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ที่มีแนวโน้มสูงตามรายงานข่าววงใน เป้าหมายแบ็คขวาของลิเวอร์พูลที่มีข้อเท็จจริง เท่าที่ปรากฏในรายงานข่าวที่น่าเชื่อถือ ได้แก่ หนึ่ง เยเรมี่ ฟริมปง ไบเออร์ เลเวอร์คูเซน ข้อเท็จจริง เป็นผู้เล่นที่ได้รับการพูดถึงอย่างต่อเนื่องในฐานะเป้าหมายของลิเวอร์พูล หากเทรนต์ย้ายออกไปข้อเท็จจริง อาร์เน่ สล็อต ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลชื่นชอบในความสามารถด้านเกมรุกและความเร็วของเขาข้อเท็จจริง มีรายงานว่าเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโร แม้ว่าบางแหล่งข่าวจะระบุตัวเลขที่แตกต่างกัน ข้อควรระวัง บางแหล่งข่าวชี้ให้เห็นว่าฟริมปงไม่ใช่แบ็คขวาแบบดั้งเดิมและเน้นเกมรุกมากกว่าเกมรับซึ่งอาจต้องมีการปรับเปลี่ยนแท็กติก สอง คิลเลียน ซิลดิลเลีย ไฟบวก ข้อเท็จจริง มีรายงานว่าลิเวอร์พูลได้มีการติดต่อเบื้องต้นกับเอเย่นต์ของซิลดิลเลียแล้วข้อเท็จจริง คาดการณ์ว่าค่าตัวของเขาจะไม่สูงมากนัก โดยบางรายงานระบุถึง สิบสอง ล้านปอนด์หรือ สิบหก ล้านยูโร ข้อเท็จจริง สื่อหลายแห่งมองว่าซิลดิลเลียเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและมีศักยภาพในการพัฒนาข้อควรระวัง ยังไม่มีความชัดเจนว่าเขาจะเป็นตัวแทนโดยตรงในสไตล์การเล่นของเทรนต์ได้หรือไม่ ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้อง ลิเวอร์พูลกำลังมองหาแบ็คขวาที่มีคุณภาพและประสบการณ์ หากเทรนต์ย้ายออกไปแม้ว่าคอนเนอร์ แบรดลีย์จะเป็นตัวเลือกภายในทีม แต่สโมสรอาจต้องการผู้เล่นที่มีความสม่ำเสมอในระดับสูงกว่า การตัดสินใจจะขึ้นอยู่กับการยืนยันการย้ายทีมของเทรนต์อย่างเป็นทางการและการประเมินความเหมาะสมของผู้เล่นแต่ละรายกับแผนการทำทีมของอาร์เน่ สล็อต สรุป ณ เวลานี้เยเรมี่ ฟริมปง และคิลเลียน ซิลดิลเลีย คือสองชื่อแบ็คขวาที่มีข้อเท็จจริงปรากฏในรายงานข่าวที่น่าเชื่อถือ ว่าเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูล หากเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ย้ายไปเรอัลมาดริด อย่างไรก็ตามการเจรจาและการตัดสินใจขั้นสุดท้ายยังคงต้องรอติดตามต่อไป จากการสืบค้นสถิติ ยี่สิบสี่ นัดหลังสุดของเยเรมี่ ฟริมปง ไบเออร์ เลเวอร์คูเซน และคิลเลียน ซิลดิลเลีย ไฟบวก ในฤดูกาลเศษ สองพันยี่สิบสี่ ส่วน สองพันยี่สิบห้า เพื่อประเมินความสามารถและให้คะแนนเปรียบเทียบ หนึ่งถึงสิบ ในแต่ละด้านมีดังนี้ โปรดทราบว่าสถิติอาจมีความแตกต่างกันเล็กน้อยขึ้นอยู่กับแหล่งที่มา และเป็นการประเมินโดยอิงจากข้อมูลที่มี ความสามารถ เยเรมี่ ฟริมปง เลเวอร์คูเซน คิลเลียน ซิลดิลเลีย ไฟบวก หมายเหตุ หนึ่ง ความเร็ว เก้า เจ็ด ฟริมปงขึ้นชื่อในเรื่องความเร็วและการวิ่งเติมเกมรุกที่ยอดเยี่ยม สอง การสกัดสำเร็จ หก เจ็ด ซิลดิลเลียมีสถิติการสกัดที่อาจจะดีกว่าเล็กน้อย และมีรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าเล็กน้อย อาจช่วยในเรื่องการเข้าปะทะ สาม การเลี้ยงผ่านคู่แข่ง แปด หก ฟริมปงมีความคล่องแคล่วและเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด สี่ การเปิดบอลสำเร็จ เจ็ด หก ทั้งสองคนมีสถิติการเปิดบอลที่ไม่โดดเด่นมากนัก แต่ฟริมปงอาจมีจังหวะการเปิดบอลที่สร้างโอกาสได้มากกว่าเล็กน้อย ห้า การส่งบอลให้เพื่อนทำประตู แปด ห้า ฟริมปงมีสถิติการทำแอสซิสต์ที่สูงกว่าอย่างชัดเจน แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการสร้างสรรค์โอกาสในพื้นที่สุดท้าย หก การยิงประตูสำเร็จ เจ็ด เจ็ด ทั้งสองคนมีสถิติการยิงประตูใกล้เคียงกัน โดยซิลดิลเลียอาจมีจำนวนประตูมากกว่าเล็กน้อยในบางช่วง แต่ไม่ได้เป็นจุดเด่นของทั้งคู่ สรุปการประเมิน เยเรมี่ ฟริมปง เป็นแบ็คขวาที่มีจุดเด่นอย่างมากในเรื่องของความเร็วการเลี้ยงผ่านคู่แข่งและการส่งบอลให้เพื่อนทำประตูเขามีศักยภาพสูงในการเติมเกมรุกและสร้างความอันตรายในพื้นที่สุดท้าย แต่ในด้านการสกัดสำเร็จอาจจะต้องปรับปรุง คิลเลียน ซิลดิลเลีย เป็นแบ็คขวาที่มีความแข็งแกร่งในด้านการสกัดสำเร็จและมีรูปร่างที่ได้เปรียบเขามีความเร็วในระดับที่ใช้ได้ แต่ในด้านการเลี้ยงผ่านคู่แข่งและการส่งบอลให้เพื่อนทำประตูยังเป็นรองฟริมปง หมายเหตุ การให้คะแนนนี้เป็นการประเมินโดยอิงจากสถิติและข้อมูลที่มีอยู่ในขณะนี้ ซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้และเป็นการเปรียบเทียบโดยตรงโดยไม่ได้คำนึงถึงปัจจัยอื่นๆ เช่นแท็กติกของทีมหรือความเหมาะสมกับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะ จากข้อมูลของ Transfermarkt ณ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบห้า เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบสี่ นาที เวลาไทย เยเรมี่ ฟริมปง ไบเออร์ เลเวอร์คูเซน มีค่าตัวประเมินตลาดอยู่ที่ ห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ ล้านยูโร คิลเลียน ซิลดิลเลีย ไฟบวก มีค่าตัวประเมินตลาดอยู่ที่ สิบจุดศูนย์ศูนย์ ล้านยูโร การเปรียบเทียบด้านค่าตัว จากราคาตลาดปัจจุบันจะเห็นได้ว่าเยเรมี่ ฟริมปงมีค่าตัวประเมินสูงกว่าคิลเลียน ซิลดิลเลียอย่างมาก โดยมีมูลค่าถึง ห้า เท่า ความสัมพันธ์กับความสามารถประเมิน ค่าตัวที่สูงกว่าของฟริมปงสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพและผลงานที่โดดเด่นกว่า โดยเฉพาะในด้านเกมรุก ความเร็ว การเลี้ยงผ่าน การส่งบอลให้เพื่อนทำประตู ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทีมใหญ่หลายทีมต้องการ ซิลดิลเลียมีค่าตัวที่ต่ำกว่ามาก ซึ่งอาจทำให้เขามีความเสี่ยงทางการเงินน้อยกว่าหากลิเวอร์พูลตัดสินใจคว้าตัว อย่างไรก็ตามผลงานและสถิติโดยรวมของเขายังเป็นรอง ฟริมปงในหลายด้าน จากการสืบค้นประวัติอาการบาดเจ็บของเยเรมี่ ฟริมปง และคิลเลียน ซิลดิลเลีย เพื่อเปรียบเทียบว่าใครบาดเจ็บบ่อยและนานกว่ากันณวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบห้า มีข้อมูลดังนี้ เยเรมี่ ฟริมปง ความถี่ จากประวัติอาการบาดเจ็บที่สืบค้นได้ ฟริมปงมีประวัติการบาดเจ็บค่อนข้างบ่อย โดยมีบันทึกอาการบาดเจ็บหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ระยะเวลา อาการบาดเจ็บส่วนใหญ่ของฟริมปงมักจะไม่รุนแรงและใช้เวลารักษาไม่นานนัก โดยส่วนใหญ่มักจะพักรักษาตัวเพียงไม่กี่วันถึง สองถึงสาม สัปดาห์ อย่างไรก็ตามเคยมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ทำให้เขาพักนานถึงประมาณ สอง เดือน ประเภท อาการบาดเจ็บที่พบบ่อยได้แก่ข้อเท้า กล้ามเนื้อ สะโพกและอาการป่วยเล็กน้อย คิลเลียน ซิลดิลเลีย ความถี่ จากประวัติอาการบาดเจ็บที่สืบค้นได้ ซิลดิลเลียมีประวัติการบาดเจ็บ น้อยกว่าฟริมปงอย่างเห็นได้ชัด โดยมีบันทึกอาการบาดเจ็บเพียงไม่กี่ครั้งในช่วงที่ผ่านมา ระยะเวลา อาการบาดเจ็บของซิลดิลเลียโดยทั่วไปก็ไม่รุนแรงและใช้เวลารักษาไม่นานเช่นกัน ส่วนใหญ่มักจะพักรักษาตัวประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ อาการบาดเจ็บที่นานที่สุดที่พบคือปัญหาที่ขาในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ทำให้พักไปประมาณ สาม สัปดาห์ ประเภท อาการบาดเจ็บที่พบบ่อยได้แก่ข้อเท้า กล้ามเนื้อและปัญหาที่ขา สรุป โดยรวมแล้วเยเรมี่ ฟริมปงมีแนวโน้มที่จะบาดเจ็บบ่อยกว่า คิลเลียน ซิลดิลเลีย อย่างไรก็ตามอาการบาดเจ็บส่วนใหญ่ของทั้งสองคนมักจะไม่รุนแรงและใช้เวลารักษาไม่นานนัก แต่ฟริมปงก็เคยมีประวัติการบาดเจ็บที่ต้องพักยาวนานกว่าเล็กน้อย ดังนั้นหากพิจารณาถึงความถี่ในการบาดเจ็บ ซิลดิลเลียดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกที่มีความเสี่ยงน้อยกว่าเล็กน้อยในแง่ของปัญหาอาการบาดเจ็บ จากการพิจารณาข้อมูลณวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบห้า เพื่อประเมินความคุ้มค่าระหว่าง เยเรมี่ ฟริมปง และคิลเลียน ซิลดิลเลีย โดยให้คะแนน หนึ่งต่อสิบ สิบ คือคุ้มค่ามาก หนึ่ง คือไม่คุ้มค่าเลย เยเรมี่ ฟริมปง ค่าตัวประเมิน ห้าสิบ ล้านยูโรสูง เศษ ห้าส่วนสิบ เนื่องจากค่าตัวค่อนข้างสูงอาจต้องพิจารณาผลตอบแทนและความเสี่ยง จำนวนนัดที่ลง ยี่สิบสี่ นัดล่าสุด ประเมินที่เศษ แปดส่วนสิบ คาดว่าเป็นผู้เล่นตัวหลักของเลเวอร์คูเซน ทำให้ได้ลงสนามสม่ำเสมอ อาการบาดเจ็บ ประวัติบาดเจ็บค่อนข้างบ่อย เศษ สี่ส่วนสิบ มีความเสี่ยงที่จะพลาดการลงสนาม สถิติความสามารถโดยรวม เกมรุกสูง เศษ แปดส่วนสิบ มีศักยภาพสูงในการสร้างสรรค์เกมรุก รวมคะแนนประเมินความคุ้มค่า ห้าบวกแปดบวกสี่บวกแปด สี่เท่ากับหก เศษ ยี่สิบห้าส่วนสิบ คิลเลียน ซิลดิลเลีย ค่าตัวประเมิน สิบ ล้านยูโรต่ำ เศษ เก้าส่วนสิบ ค่าตัวสมเหตุสมผล มีความเสี่ยงทางการเงินน้อย จำนวนนัดที่ลง ยี่สิบสี่ นัดล่าสุด ประเมินที่เศษ หกส่วนสิบ อาจเป็นผู้เล่นหมุนเวียน ตัวจริงสลับ อาจไม่ได้ลงสม่ำเสมอเท่าฟริมปง อาการบาดเจ็บ ประวัติบาดเจ็บน้อยกว่า เศษ แปดส่วนสิบ มีความเสี่ยงน้อยที่จะพลาดการลงสนาม สถิติความสามารถโดยรวม เกมรับดีกว่า เศษ หกส่วนสิบ อาจไม่ได้โดดเด่นเท่าฟริมปงในภาพรวม แต่มีจุดแข็งในเกมรับ รวมคะแนนประเมินความคุ้มค่า เก้าบวกหกบวกแปดบวกหก สี่เท่ากับเจ็ด เศษ ยี่สิบห้าส่วนสิบ สรุป จากเกณฑ์การประเมินนี้ คิลเลียน ซิลดิลเลีย เจ็ด เศษ ยี่สิบห้าส่วนสิบ ดูเหมือนจะมีความคุ้มค่าโดยรวมสูงกว่า เยเรมี่ ฟริมปง หก เศษ ยี่สิบห้าส่วนสิบ เล็กน้อยโดยมีปัจจัยหลักมาจากค่าตัวที่ต่ำกว่าและความเสี่ยงเรื่องอาการบาดเจ็บที่น้อยกว่า แม้ว่าศักยภาพในเกมรุกโดยรวมอาจจะไม่สูงเท่าฟริมปงก็ตาม การตัดสินใจสุดท้ายขึ้นอยู่กับความสำคัญที่ลิเวอร์พูลให้ในแต่ละด้าน เกมรุก versus เกมรับ ความสม่ำเสมอ versus ศักยภาพ งบประมาณ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่ติดตามข่าวฟุตบอล รวมถึงเรื่อง TikToker ชื่อดัง และสำหรับท่านที่สนใจงานออกแบบตกแต่งภายใน งานสถาปัตย์หรืออยากเรียน สาม ดี Max และ Unreal Engine ก็สามารถติดต่อได้เช่นกัน ขอบคุณครับ